ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ตามหัวข้อคลิปเลยนะคะ เราจะมาแต่งหน้ากัน
And J.I. <laughs> 'Cause I'm all about him, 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 him. And he's all about me, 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 me. And we don't give a dang, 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 dang about nobody.
ก็ไปเริ่มแต่งกันเลยค่ะ อันนี้เกมลงพวกสกินแคร์บำรุงผิวหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เกมจะใช้เป็นรองพื้นของ Sender Beauty ตัวนี้เลยค่ะ กล่องเขาหรูหรามากเลยค่ะทุกคน คือเหมือนเคาน์เตอร์แบรนด์เลยอะแต่ว่าเป็นแบรนด์ของคนไทยนะคะ นี่เปิดออกมาก็จะเป็นแบบขวด มันดูดีมันหรูหรามากเลยนะคะ ขวดแบบดูแพงอะนี้เป็นขวดแก้วแบบด้านๆนะคะ ทุกคน แล้วก็ เขาเป็นหัวปั๊มนะ เขาทำออกมาทั้งหมด 12 เฉดสีด้วยกันนะคะ คือทำมาแบบให้เหมาะกับคนไทยมากๆ เขาบอกว่าเป็นรองพื้นเนื้อ matte นะคะ แต่ว่าไม่แป้งแล้วก็หน้าไม่แก่นะคะ ให้ finish ผิวแบบผู้ดีอะไรประมาณนี้ เขาเคลมมาว่าติดทนนะคะ ติดทนถึง 15 ชั่วโมงเลย แล้วก็กันน้ำกันเหงื่อนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะบางเบาผิว เกมจะ swatch ให้ดูนะคะ อันนี้เกมใช้เป็นสีเบอร์ 240 นะคะ medium นี่ประมาณนี้เลยนะ จะบอกว่าเขามีตัว test ด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ไปซื้อตัว test มาลองก่อนได้นะ เป็นตัว test ที่แบบมันมีทุกสีเลย นี่เขามีวิธีแบบเลือกเฉดสีต่างๆ เกมจะลงข้างหนึ่งให้ดูก่อนนะคะ ก่อนอื่นให้ดูผิวหน้านิดนึงนะคะ นี่ข้างที่ลงแล้วนะคะ จะให้ดูว่ามันแบบ ปกปิดมาก เขาบอกว่าลงชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็น medium นะคะ ถ้าอยากให้ full coverage ก็ลงไป 2 ชั้นนะคะ คือจะบอกว่ามันแบบกริบมาก อันนี้คือลงแค่รอบเดียวนะคะ ขนาด 33 ml นะคะ แล้วก็ราคา ตอนนี้เขาน่าจะมีโปรโมชั่นอยู่นะคะ เดี๋ยวเกมจะทิ้งราคาไว้ให้นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าไม่มีโลหะหนักนะคะ ไร้สารสเตียรอยด์ปลอดเชื้อนะคะ ทดสอบกับห้องปฏิบัติการที่ได้รับมาตรฐานสากลนะคะ จากนั้นเกมก็จะลง contour ด้วยรองพื้นของชอนแซนดี้นะคะ เป็นเบอร์ 350 ค่ะทุกคน นี่ เกมเลือกสีประมาณนี้นะคะ มันแบบไม่เข้มจนเกินไป แล้วก็ใช้ฟองน้ำเกลี่ยเลยค่ะ มาไฮไลท์กันค่ะ ก็ใช้เป็นรองพื้นของชอนแซนดี้เหมือนกันนะคะ เป็นเบอร์ 140 ค่ะ สี light สีสว่างมากเลยนะคะทุกคน เกมก็จะเอามาแบบ ไฮไลท์ นี่งานผิวแบบเป๊ะปังมาก อันนี้ลิปมันของ Bobbi Brown นะคะ แป้งฝุ่นโปร่งแสงของ Laura นะคะ งานตาก็ประมาณนี้นะคะ ลุควันนี้จะแบบแต่งตาเบาๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะติดขนตานะคะ ดัดขนตาก่อน กาวติดขนตาจะใช้เป็นแท่งแบบนี้เลยนะคะ มันเขียนง่ายมากทุกคน มันเป็นแบบใสๆอะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวติดขนตาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมากรีดอายไลเนอร์ ขนตาฟูประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมาถมอายไลเนอร์นะคะ อันนี้ของ S ซิลักค่ะ ปัดขนตาล่างนะคะ อันนี้ของ L'Oreal เหมือนเดิม แก้มนะคะจะใช้เป็นลิปของสะสีนะคะ เป็นเบอร์ 01 ค่ะทุกคน สีสวยมาก เดี๋ยวจะใช้ฟองน้ำนะคะ แท็บเบาๆ ลิปสติกวันนี้ก็จะใช้เป็นของสะสีเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 05 เป็นสีแบบน้ำตาลอมส้มนะคะ ส้มอมน้ำตาลประมาณนี้ สีนี้คือสวยมากทุกคน เดี๋ยวเกมขอตัวไปใส่คอนแทคเลนส์นะคะ แล้วก็ทำผมก่อน เดี๋ยวมาดู finish look นะคะ ว่าจะเป็นยังไง
All that scratching is making me itch.
โอเคก็ประมาณนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย